มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้อาตัอยเศรษฐา ต้องหยุดทำคีโม น้ำหนักลดฮวบ 10 กิโลกรัมค่ะ แฟนๆ ยังคงส่งกำลังใจและก็ความห่วงใยให้กับศิลปินอาวุโสอาตัอยเศรษฐา ที่ด้วยโรคมะเร็งปอดต้องเข้ากลับไปให้คีโมในโรงพยาบาลอีกครั้งนะคะ เนื่องจากเชื้อได้กระจายไปจุดอื่นๆ แพทย์เองได้เฝ้าระวังที่ต่อมหมวกไต ซึ่งหลังจากทำคีโมผลข้างเคียงจากการทำคีโมทำให้อาต้อยมีอาการคลื่นไส้ทานอาหารไม่ค่อยได้ ท้องอืดท้องผูกและท้องเสีย ส่งผลให้น้ำหนักตัวลดลงเกือบ 10 กิโลกรัมค่ะ ล่าสุดนะคะ อีฟ พุทธิดาลูกสาวของอาต้อยอัปเดตอาการของคุณพ่อนะคะว่า คุณพ่อต้อยเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาได้ไม่นานหลังจากต้องแอดมิดเนื่องจากทานอาหารไม่ได้จนน้ำหนักลดถึง 10 กิโลกรัม แพทย์ได้ให้อาหารทางสายยาง และจากการที่คุณพ่อต้อยน้ำหนักตัวลดลงมากทำให้ยังไม่สามารถให้คีโมต่อได้ หลังจากให้คีโมไปแล้ว 2 เข็ม ตอนนี้คุณพ่อต้อยต้องพยายามทำน้ำหนักให้กลับมาเท่าเดิม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ เมื่อคุณพ่อน้ำหนักตัวกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง จึงจะสามารถวางแผนในการรักษาต่อไปได้ ส่วนเรื่องเซลล์มะเร็งยังคงไม่มีอะไรน่าห่วง ก้อนเนื้อไม่โตไปมากกว่าเดิม อีฟเองบอกว่าสามีของตนบวชให้ทำให้คุณพ่อมีความสดใสมากขึ้น ทั้งยังมีความปลื้มใจที่ได้เจอผู้คนที่ทำให้มีสีหน้าที่สดใสขึ้นนะคะ อีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของคุณพ่อก็คือหลานชายน้องมีบุญ ที่วัยเกือบ3 ขวบที่คอยเติมพลังให้กับคุณตาได้มากค่ะ ส่งกำลังใจให้อาตัอยเศรษฐานะคะ ขอให้อาต้อยหายไวๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ